วันนี้ TG จะมารีวิว Samsung Galaxy Z Fold 6 และ Z Flip 6 กันค่ะสำหรับใครที่ชอบสมาร์ทโฟนแบบพับได้ต้องดูเลยนะคะ เพราะครั้งนี้เขามาพร้อมกับระบบ AI แบบจัดเต็มมากกว่ารุ่นก่อนๆค่ะ มาเริ่มกันที่ Samsung Galaxy Z Fold 6 ค่ะ เหมาะสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันมาก ๆ เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ใครสายเท่ๆ cool ๆพลาดไม่ได้เลย มากับ RAM 12 กิก ROM มีให้เลือกถึง 3 ความจุด้วยกันค่ะ 256 กิก 512 กิก และ1 เทราไบต์นั่นเองค่ะสำหรับสีมีให้เลือกถึง 3 สีด้วยกันนะคะ Silver Shadow สีชมพู แล้วก็สีกรมค่ะ และตัวแม่สายแฟร์พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับ Samsung Galaxy Z Flip 6 ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับแรมค่ะ 12 กิก ROM มีให้เลือกถึง 2 ความจุด้วยกันนะคะ 256 กิก และ 512 กิกค่ะ มาด้วยกันถึง 4 สีค่ะ ทางด้านนี้เลย มีทั้งสีเหลืองนะคะ Silver Shadow ค่ะ สีมิ้นท์แล้วก็สีฟ้านั่นเองค่ะ เยอะมากๆ โดยทั้ง Samsung Galaxy Z Fold 6 Z Flip 6 มาพร้อมกับฟีเจอร์ของ Galaxy AI ที่สุดว้าวไม่เหมือนใครค่ะ มีทั้งตัวช่วยในเรื่องของการช่วยโทร ช่วยบันทึก ช่วยถอดเสียง ช่วยแปล นอกจากนี้ยังเป็นผู้ช่วยในเรื่องของรูปภาพ การช่วยวาด และ Wallpaper AI อีกด้วยค่ะ มาดูไฮไลท์เด่นๆกันดีกว่าค่ะ ตัวช่วยแปลที่เราสามารถใช้จอนอกให้คู่สนทนาดูได้ หรือฟีเจอร์ใหม่อย่างตัวช่วยวาดที่เราทำการวาดภาพเบื้องต้น แล้วให้ AI แปลงเป็นภาพที่สวยขึ้นได้แบบนี้เลย มีรูปแบบให้เลือกหลากหลายรูปแบบด้วยนะคะ ส่วนฟีเจอร์อื่น ๆ ที่ถูกกล่าวถึงก็ถูกอัปเดตจากรุ่นก่อนหน้าให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น จัดเต็มฉ่ำๆกับ AI บอกเลยว่ามันห้องมากค่ะคุณน้า สำหรับใครที่สนใจ Samsung Galaxy Z Fold 6 และ Z Flip 6 คุณสามารถจองได้แล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคม 2567 ที่ Samsung Experience Store by TG หรือที่ร้าน TG ทุกสาขานะคะ นอกจากนี้ค่ะจะยังได้รับสิทธิพิเศษถึง 3 ต่อด้วยกันค่ะ ต่อที่ 1 ค่ะ ลดไปเลยถึง 7,000 บาทสำหรับใครที่นำเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่นะคะ และต่อที่ 3 ค่ะ ฟรี Samsung Care Plus 1 ปีนะคะ ประกันจอแตกและประกันอุบัติเหตุค่ะสำหรับลูกค้าที่จอง Samsung Galaxy Z Flip 6 นะคะ 250 ท่านแรก จะได้รับกับกล่องจุ่ม Art Toy น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ กันได้นะคะ ที่ TG ของเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย